เราเห็นแล้วมันอุ่นท้องทุกวัน ติด
สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะเดี๋ยว จะมาแนะนำนะไม่ได้สอนนะคือการแนะนำนะครับ
เจ้า
อย่าหาว่าสอนนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่นะที่สำคัญมือเก่าก็ดูได้นะฮะ นี่เลยครับเบ็ดชิงหลิวนะ ชิงหลิวหลิวปลาแมว จะแมวหรือไม่แมวนะฮะ นี่ ขอเบ็ดเป็นเบอร์1นะครับส่วนสายที่ใช้นะ นี่เลยฮะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะระฆังนะครับผมนะตาระฆังนะ เบอร์อะไรครับเนี่ยมันเขียนว่า25นะฮะสายนี่ประมาณนี้นะฮะสายประมาณนี้ น่าจะเหนียวเหนียวเหนียวใช้ได้นะเอ็นนะครับตาระฆังเนี่ยถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ ผมเคยเอาไปทำช็อกลีดนะนี่ขึ้นมุมคลิปนะฮะฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฮะ เอาไปผูกแทนช็อกลีดตกปลาได้เลยนะครับ ถือว่าใช้งานดีเลย มาดูวิธีการผูกนะครับผม จับเบ็ดลักษณะนี้นะครับ ให้เราแทงนะแทงหน้าทะลุหลังนะ หรือว่าใครชอบแทงหลังทะลุหน้า สไตล์ผมต้องแทงหน้าทะลุหลังนะครับ เวลาวัดปลาเนี่ย เบ็ดจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราแทงข้างหลังไปข้างหน้า เวลาวัดเนี่ยขอมันจะเอียงไปด้านนี้นะฮะมันจะไม่ขึ้นบนนะครับ อันนี้เฉพาะผมนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย แทงผิดแทงถูกพี่น้องเลย รูเล็กมาก นี่ แทงรู นี่ครับ จับอย่างนี้นะครับ จากนั้น ให้จับปลายสายลักษณะนี้ครับ ก็ พัน 1
เออ
2
สุดยอดนั่นแหละ
3 4ผมเอาสัก5 รอบนะครับ5เผื่อโดนของใหญ่นะ
ของใหญ่
เพราะว่าเวลานี้ เผื่อไว้ก่อนนะครับ ใครจะพันไปสัก10 รอบก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ ไม่ตายตัวครับผม ไม่ใช่ผมผูก5 รอบก็มาผูกตามผมนะ5 รอบอ่ะ จากนั้นก็ดึงให้แน่นนะครับนี่ เป็นลักษณะนี้ ดึงให้แน่นนะครับ นี่ เราก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตัดปลายไปนะครับ
สวยงามนั่นแหละ พวกหูล้วนๆ
นี่ฮะ
แมน
เป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหม
ถูกต้อง
นี่ ถ้าเราสอดด้าน หน้าแล้วทะลุหลัง เวลาวัดปลามันจะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ กะเอานะครับ แล้วแต่คันนะครับใครจะใช้กี่เมตรนะ ผม จะผูกสัก3 เมตร 1 2 3ครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ อันนี้สอนไปเลยทีเดียวนะครับเข้าปลายสายชิงหลิวผูกยังไง ของผมจะผูกแบบกระตุกไปก็คือเวลาดึงก็หลุดเลยนะฮะ นี่เลย จับอย่างนี้ อะไรตอดอะไรตอด วูบวาบนะ นี่นะครับจับลักษณะนี้นะ
ปลาหน่อยวะ
แล้วก็มัด
ปลา ซ้ำปลารดบ่ปลา ที่อยากถือแต่ว่า
นี้ โชเดะ นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ นี่เสร็จแล้ว แค่นี้เอง นะครับ ตรงนี้จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะตัดไปแล้วกันหน่อยนะมันยาวเกะกะ เชี่ยว นี่ ได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเก็บปลายนะครับ ให้เหลือไว้หน่อยนึงนะ เอาไว้กระตุกนะครับผม นี่ครับผูกล่างแล้วก็ผูกบนนะเหลือบนไว้หน่อยนึงนะครับประมาณนี้ เวลาจะเข้าสายก็เอานิ้วเข้าตรงกลางนะครับ ม้วนอย่างนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับจะมีช่องกลางนะครับเสร็จแล้วให้เอาปลายชิงหลิวสอดเข้าไป แล้วก็ดึง ปึ๊บ ดึงให้แน่นเลยนะครับ เวลาเราจะเลิกใช้งานนะครับเก็บสายก็กระตุกตรงนี้ออก ปึ๊บหลุดแล้วเห็นไหม ไม่ยากนะครับผมนะลองไปทำกันดูครับ
โอ้ป้าหน่อยบอกว่ามาเลยหมด
โอเค หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับมีทิปเทคนิคดีๆนะครับผมจะนำคลิปมาฝากนาๆทุกท่านนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ